นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะทานังธัมมทานังชินาติติณ บัดนี้ จะรับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมทานกถา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ของท่านสาธุชนพุทธเมธีผู้ใจดีทั้งหลาย และเป็นการ ตอบสนองปฏิการให้กับท่านเจ้าภาพ ที่ได้มีศรัทธามาร่วมกันถวายพระป่า และเป็นการศึกษา นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตของตนเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ เป็นวันที่มีความสำคัญ ซึ่งเรียกว่าเป็นงานบุญสองงานด้วยกัน งานแรกคืองาน วันธรรมสวนะเป็นงานวันพระที่ญาติโยมทำบุญกันเป็นประจำ งานประเภทที่สองคืองานทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิ หลังหนึ่ง ซึ่งกำลังสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นงานในวันนี้ก็ คร่าวๆมีสองงานถือว่าเป็นกำลังสำคัญของ พระพุทธศาสนา เป็นการทำนุบำรุง ซึ่งพระพุทธศาสนาให้อยู่ตลอดกาลนานคู่กับประเทศไทยของเราต่อไปยังการก่อสร้างเสนาสนะนั้น ก็เป็นถาวรวัตถุ ที่ดำรงอยู่ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบปี ญาติโยมก็ร่วมกันทำ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์วัสดุคุณภาพที่ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นก็จะมีถาวรวัตถุเราดำรงอยู่นานอาจจะถึงหนึ่งร้อยปีหรือมากกว่านั้นก็เป็นได้ เพราะนั้นการร่วมแรงร่วมใจในวันนี้ถือว่าเรากำลังจะเพิ่มพูน ถาวรวัตถุในศาสนาประการหนึ่ง ประการต่อมาก็ญาติโยมได้ร่วมกัน ทำนุบำรุงอุปถัมภ์ ให้ภิกษุสงฆ์นั้นได้มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการดำรงชีวิตในเพศสมณะ เพราะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ในการบำเพ็ญบุญทำบุญในวันนี้ นอกจากว่าเราจะได้ถวายทานรักษาศีลแล้ว ท่านทั้งหลายก็จะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งพระธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติแปลความว่าว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการให้ การให้คือการทำบุญ ญาติโยมก็เข้าใจกันไม่ยาก เพราะว่าการทำบุญและการ ถวายทานให้ทานคือการเสียสละทรัพย์สินของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือ จตุปัจจัยไทยธรรมมีอาหาร อาหารบิณฑบาตเสนาสนะ ยารักษาโรค ผ้า เครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตเป็นต้น เรียกว่าการให้ และการให้เนี่ย ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าการให้มีสองอย่าง ให้ประการแรกคือให้อามิสทาน คือการให้สิ่งของเป็นปฏิการ ปฏิสันถานแก่แขกหรือแก่ สมณชีพราหมณ์ ประการที่สองคือธรรมปฏิสันถาน คือการให้โดยการกล่าวสอน เป็นบทของธรรม ในทำนอง ให้การอบรมให้ความรู้ ในเรื่องของความเข้าใจ เรื่องของชีวิตอย่างแท้จริงเรียกว่าให้ธรรม เพราะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายจริงอยู่วันนี้ญาติโยมก็อยากจะฟังในเรื่องของการให้ทานเนี่ย ว่าการให้ทาน มันจะมีอานิสงส์อย่างไรแต่ว่าวันนี้อาตมาก็ได้อัญเชิญนิเขปบทมาให้มันยิ่งกว่านั้น ก็คือนอกจากการให้ทานและการให้ธรรมทานเนี่ยถือว่าสูงสุด เพราะการที่ญาติโยมมาบำเพ็ญกุศลนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดมีธรรมเทศนาจะมีการให้ธรรมทานเป็นต้นเนี่ยก็อาศัยญาติโยม พอญาติโยมไม่มาพระก็ไม่รู้จะเทศให้ใครฟัง ธรรมเทศนาจึงไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมก็จะได้ให้ทานสองอย่าง คือให้ทั้งอมิสทานสิ่งของจตุปัจจัยไทยธรรมด้วย และก็ยังเป็นการให้ธรรมทานเช่นเดียวกันติดกันเทศติดกันทุกครั้ง สิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างก็แล้วแต่ อันนี้ถือว่าญาติโยมเนี่ยเป็นเจ้าของของพระธรรมเทศนา ญาติโยมท่านทั้งหลายสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดบุญทำให้เกิดความสุข ในชีวิตประจำวันซึ่งเหตุที่ทำให้เกิดความสุขนั้นมีสิบประการ ดังที่อาตมาได้ อัญเชิญมาแสดง แปดวันพระที่ผ่านมาในแต่ละข้อ และวันนี้ก็เพื่อเป็นการทบทวนให้ญาติโยมได้ทราบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดบุญนั้นสิบประการ ญาติโยมบางคนอาจจะลืมไปแล้ววันนี้ก็จะทบทวน หลังจากนั้นญาติโยมก็ค่อยๆทำความเข้าใจว่าการทำบุญนั้นมีสิบอย่าง นะที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกุศลความสุขในชีวิตประจำวันของเราในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาประการแรกการให้ทาน ประการที่สองคือการรักษาศีลประการที่สามคือการเจริญจิตภาวนา ประการที่สี่ ไวยาวัจจมัยคือการขวนขวายช่วยงานอันเป็นกุศล งานต้องเป็นกุศลเท่านั้นถึงจะเป็นบุญกุศลได้ งานที่ไม่เป็นกุศลไม่เป็นบุญ อย่างเช่นเห็นโจรจะไปขโมยบ้านคนอื่นจะไปช่วยขุดไปช่วยเปิดประตูให้โจรเข้าบ้านอันนี้ไม่ใช่กุศลช่วยเหมือนกันแต่ไม่เป็นกุศลประการที่สี่ไวยาวัจจมัยประการที่ห้าอัปปจายนะมัย คือการอ่อนน้อมถ่อมตน แก่ผู้มีศีลและผู้เจริญด้วยวัย อันนี้ประการที่ห้าประการที่หก ปัตติทานามัยคือการอนุโมทนาส่วนบุญของคนอื่นที่ได้ทำแล้ว ประการที่เจ็ดปัตตานุโมทนามัยการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้อื่น การได้เราทำบุญและอุทิศให้กับคนอื่นเนี่ย ญาติโยมก็กรวดน้ำทุกครั้งเนี่ยอุทิศแผ่เมตตาไปเนี่ยเรียกว่าปัตติทานามัยบุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนกุศล ปัตตานุโมทนามัยคือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญของคนอื่น เนี่ยเราไม่ได้ทำแต่เราอนุโมทนาคนอื่นทำอย่างญาติโยมมารักษาศีลปฏิบัติธรรมกลับไป ผู้ที่ได้เห็นว่าญาติโยมมารักษาศีลแล้วอนุโมทนา นั่นนี่ก็ได้บุญกุศลหรือว่าอนุโมทนาบุญกุศลซึ่งกันและกันเหล่านี้ก็เป็นการทำให้เกิดบุญกุศลเช่นกัน อันนี้ประการที่เจ็ดประการที่แปดคือธรรมสวนะมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมนะแปดข้อนี้แสดงไปเรียบร้อยแล้วมีอุเทศมีปุคลาธิฐานมีธรรมาธิฐานแสดงให้ญาติโยมฟังก็เลยอีกสองข้อยังไม่ได้ขึ้นแสดงวันนี้แสดงอาการที่เก้า ก็คือบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือธรรมเทศนามยะบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมคือการให้ทานให้ธรรมเป็นทานอาตมาแสดงธรรมทุกครั้งเนี่ย อาตมาซึ่งเป็นผู้แสดง ได้บุญ ได้บุญได้กุศล อาตมาเกิดบุญส่วนญาติโยมก็เกิดบุญเหมือนกันเพราะว่าญาติโยมเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของของการแสดงธรรมเช่นกันดังที่กล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมมีส่วนในการให้ทาน คือทั้งสิ่งของเป็นทานและให้ธรรมเป็นทาน ร่วมกันส่วนผู้แสดงนั้นย่อมได้อานิสงส์เช่นกัน เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมด้วยการอบรมสั่งสอนลูกหลาน ญาติโยมที่รักษาศีลแปดศีลห้าเนี่ย มีธรรมะความเข้าใจในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าญาติโยมแนะนำคนอื่นให้รักษาศีล แนะนำให้คนอื่นทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆถือว่าเป็นการให้ธรรมเป็นทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า บุคคลที่เป็นลูกหลานเนี่ย หากว่าจะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่นั้นเป็นการตอบแทนยาก ที่จะตอบแทนเสมือนกับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา อย่างเช่น ในทุกๆวันบุคคลผู้นั้นแบกพ่อกับแม่บนบ่าของตน แล้วก็ พาไปทุกที่ที่พ่อแม่อยากจะไป ซึ่งตนเองเป็นคนแบกภาระเลี้ยงดูทำตนเองให้เหมือนกับวัจกุฏิหรือทำตนเองให้เหมือนกับส้วมให้พ่อแม่อุจจาระปัสสาวะใส่ทุกวัน อย่างนี้ปฏิบัติไปถึงหนึ่งร้อยปีก็ตามถือว่ายังตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ไม่ได้ แต่การที่เราเนี่ยแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้มารักษาศีล มาเจริญจิตภาวนาได้แนะนำคุณพ่อคุณแม่ดึงคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าวัดได้รักษาศีลได้ถือว่าลูกนั่นให้ทำเป็นทานแก่แม่ การทำเช่นนี้ท่านกล่าวว่าเป็นการตอบแทนบุญพ่อแม่ที่สมน้ำสมเนื้อ และถือว่าสมเกียรติแล้วและสามารถตอบแทนบุญคุณได้ เพราะฉะนั้นการให้ทำเป็นทานเนี่ย คือการให้ความกระจ่างชัดกับผู้ที่ยังไม่ได้สมาทานในส่วนของสัมมาปฏิบัติ ญาติโยมลองมองดูนะใกล้ๆบ้านโยมเนี่ยมีใครบ้างที่ อายุค่อนข้างจะมากแล้วแนะนำท่านมา ถ้าแนะนำได้ญาติโยมก็นั้นให้ธรรมทานแล้ว โยมได้เข้าถึงพระรัตนตรัยสมาทานปฏิบัติเข้าวัดเข้าวาทำบุญกุศลนั่นคือการให้ทาน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นธรรมเทศก็ยังถือว่าเป็นการให้ธรรมทานได้ เพราะการให้ธรรมทานนี้เนี่ย ญาติโยมท่านทั้งหลาย เราที่นับถือพระพุทธศาสนาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะอานิสงส์แห่งการให้ธรรมทาน คือพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเมื่อจะทรงเสด็จตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงได้แสดงพระธรรมเทศนาเราก็เลยได้อานิสงส์ มีพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีก็ตาม ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีแล้วปรินิพพานไปนานแต่ด้วยอานิสงส์ของการแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้มีศรัทธา มีความเลื่อมใสรู้บาปรู้บุญ รู้คุณรู้โทษ สามารถประพฤติปฏิบัติตนได้อันเหมาะสมในฐานะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วซึ่งเป็นอัตภาพที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นการได้โดยยากอย่างยิ่ง เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ญาติโยมบางคนก็อาจจะคิดว่า เด็กที่เกิดในโรงพยาบาลทุกวันนี้มีจำนวนมากแต่คนที่ตายไปแล้วจากโลกนี้ค่อนข้างจะมีน้อย แต่แท้ที่จริงในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงมีญาณทรงทราบชัดว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ยากการเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่ยากการเกิดมาแล้วได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นสิ่งที่ยากเช่นกัน เพราะนั้นสิ่งที่ยาก คือการเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทราบแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็รู้ดีว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว และการเกิดมาแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาญาติโยมก็ได้ฟังมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นญาติโยมเลือกที่จะปฏิบัติธรรมดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดสมาทานประพฤติปฏิบัติในสิกขาของตน มีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา วยาวัจมัยอัปปจายนามัยปฏิทานามัย ปัตตานุโมทนามัยธรรมเทศนามัยและก็ธรรมสวนามัยแปดประการที่ญาติโยมท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ในมีส่วนในการทำบำเพ็ญปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องถือว่าญาติโยมเป็นเจ้าของของบุญ สรุปว่าการให้สิ่งของทั้งปวงนั้นเป็นให้อะไรก็ตามปัจจัยสี่ จีวรเสื้อผ้าเสนาสนะบิณฑบาตยารักษาโรคปัจจัยสี่นี้ ให้แก่บุคคลผู้ใดก็ตาม เป็นการให้ดีแล้วเป็นการให้เจริญแล้ว แต่การให้ทำเป็นทานนั้นถือว่าเป็นการให้ประเสริฐที่สุดเพราะการให้ทำเป็นทานเป็นการชนะการให้ทั้งปวงสมดังสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นในเขปบทเบื้องต้นว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง มีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้เทศนาวสาเน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว ที่มีศรัทธาเลื่อมใสปฏิบัติตน ประพฤติปฏิบัติในวันนี้มีการถวายทานถวายปัจจัยไทยธรรมถวายผ้าป่าในวันนี้ เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติสมบัติมนุษย์สมบัติเทวดาและสมบัติพระนิพพานอันจะพึงได้ทุกๆคน หากว่าท่านทั้งหลายปรารถนาพรใดสมบัติใด ขอให้ความปรารถนานั้นทั้งสิ้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมทานกถาพอสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธาสุโธทิตา ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า